อ๋อ oh, ที่เขาบอกว่าถ้าลูกกับสามีถ้าลูกกับสามีากกามจมน้ํา จะช่วยใครกําลังเป็นประเด็นคําถามคือก่อนที่มึงจะมึงจะช่วยใครและถ้าในบางเคสที่มันเป็นเคสที่มันอยู่ในวิสัยที่ช่วยได้มึงสามารถช่วยได้ทั้งคู่เลยถ้ามึงกระโดดลงน้ําไปเลือกช่วยใครคนใดคนหนึ่งคือมึงก็โง่ไงมึงก็โง่ไงมึงก็ช่วยทั้งคู่สิมีไม้มีอะไรมึงก็โยนไปสิลากมันขึ้นมาทั้งคู่สิมึงจะไม่ต้องเลือกช่วยคนใดคนหนึ่งแล้วผัวมึงยังไงว่ายน้ําไม่เป็นเลยเหรอคำถามคือผัวมึงว่ายน้ําไม่เป็นหรอเป็นผู้ชายต้องให้ผู้หญิงกระโดดลงไปช่วยหรอมึงเก่งกว่าผัวอีกเหรอ มึงเก่งกว่าผัวมังอีกอมึงว่ายน้ำมึงเป็นนักว่ายน้ำทีมชาติเหรอมึงถึงว่ายน้ำเก่งกว่าผู้ชายมึงก็ต้องตื่นก่อนเอาชีวิตจริงมาคุยก่อนก่อนมึงจะเลือกช่วยผัวช่วยลูกเนี่ย ประเด็นคือมึงว่ายน้ำเก่งกว่าผัวมึงเหรอมึงจะไปช่วยผัวมึงเนี่ยมึงต้องตื่นก่อนเออสรุปคือมึงไม่ต้องช่วยใครเลยค่ะเดี๋ยวผัวมึงก็ช่วยลูกมึงแล้วก็ขึ้นมาได้รอดทั้งคู่ผัวมึงต้องช่วยตัวมันเองก่อนเลยค่ะเป็นผู้ชายหาอะไรว่ายน้ำไม่ได้ล่ะมึงเป็นผู้ชายแต่มึงว่ายน้ำไม่ได้เลยเหรอแล้วมึงจะต้องให้ผู้หญิงแบกสังขารลงไปช่วยมึงเน่นะมึงก็โง่เบอร์ไหนล่ะมึงต้องโง่เบอร์ไหนล่ะที่มึงไปอยู่ในน้ำกับลูกมึงได้อะมึงโง่เบอร์นั้นเลยเหรอเป็นผู้ชายแต่จะไปจ เป็นกูกูไม่เอาตั้งแต่แรกแล้วค่ะถ้าผัวโง่ขนาดนั้นเออมึงจะช่วยจะช่วยใครต้องดูสติปัญญาตัวเองก่อนดูกำลังตัวเองก่อนว่าอยู่ในฐานะที่จะช่วยได้หรือเปล่าอืมนะเออลงไปทำหาอะไรละ่ะลงไปลงไปในน้ำทำหาอะไระ่ะคถาม คำถามคือต้องถามผัวมันก่อนมึงลงไปในน้ําทําหาเลยเออถ้าเป็นคําถามว่าระหว่างเมียกับลูกจะช่วยใครกูยังพอเข้าใจได้แต่นี่ทําไมต้องให้บทผู้หญิงเป็นคนช่วยเหลือแล้วถ้าผู้ชายโง่าตายหาขนาดนั้นเป็นผู้ชายแต่เสือกจะจมน้ําแล้วให้ผู้หญิงไปช่วยค่ะปล่อยให้มันตายหาไปเลยปล่อยให้มันตายหาไปเลยอืมเป็นหัวหน้าครอบครัวแต่แต่ดังเสือกจะไปจมน้ําแล้วให้ผู้หญิงลงไปช่วยลงไปทําหาอะไร ว่ายน้ำไม่เป็นลงไปทำหาอะไรเออไอ้ตาเอาที่ชาร์จแบตมาหน่อยอันยาวะ่ะ ถ้าหัวตกน้ำจานจะโดดดปช่วยไหมมันว่ายน้ําเป็นก <c oughs> ูไม่ช่วยหรอกคะ่ะตลกไม่โดดกูจะไปช่วยมันทําไมมันว่ายน้ําเป็น <c oughs> <c oughs> ไม่ซึ้งเ,อ,เออจะมามันไปเจอจะโง่กันขนาดนั้นเลยเหรอมึงลองคิดดูก่อนเอาความจริงมาคุยกัน <c oughs> จานว่าในรายการเขาซีเรียสเกินไปไหมดราม่าอะไรที่มีคนดราม่าเออของแต่งเกินความจริง มันมาจากอันไหนวะอันเนี้ยเออมันมีคลิปหนึ่งที่อะไรายการที่วูดดี้เขาถามว่าถามผู้ถามผู้หญิงว่าถ้าหากว่าแฟนคุณจมน้ํากับลูกคุณเอ่อจมน้ําอ่ะคุณจะเลือกโดดไปเลือกเลือกไปช่วยใครไม่เลือกช่วยใครเลือกด่าค่ะเ <c oughs> ขาผู้หญิงเาไม่ช่วย<อ>ใครเลยเลือกด่า <c oughs> ก่อนลงไปทําหาอะไรกันน่ะ <c oughs> ต้องเลือกไปช่วยสามีไม่รู้นะเลือกกูจะถามก่อนว่าก่อนที่กูจะช่วยใครก็คือขอด่าก่อนว่าลงไปทําหาอะไรกันมันใช่ที่ที่มึงจะไปอยู่ไหมบ้านมึงอยู่ในบาดาลเหรอ มึงลงไปทําหาอะไรมึงลงไปทําหาอะไรในน้านั่นน่ะฮึแล้วถ้ามึงเป็นพ่อมึงเอาลูกลงน้ํามึงไม่รู้วิธีการเซฟตี้ให้ลูกมึงเหรอ<ม>โดยสัญชาตญาณของความเป็นพ่ออ่ะมึงองพูดความจริงก่อนถ้าจะเอาพาลูกลงน้ําเล่นน้ํามันก็ต้องเซฟตี้สิมึงก็ต้องเซฟตี้สิมึงต้องรู้ว่าจะเซฟตี้ลูกยังไงใช่ไหมใส่ห่วงยางใส่ชูชีพให้ลูกสมมติว่าพาลูกไปเล่นน้าอย่างเงี้ย อันนี้ถ้าไปตัวเปล่าคําถามคือไปทําหาอะไรที่วูดดี้นั่งร้องไห้เลยดิเดี๋ยวคำตอบไปทาหาอะไร <c oughs> เออไม่ต้องไปจิบิเดไม่ต้องไปซ้ำซึ้งไม่ต้องเบาไม่ชีวิตจริงบางทีมันไม่ได้อยู่ในในช้อยที่เราจะต้องเลือกอะไรขนาดนั้นค่ะเออมันไม่ได้อยู่ในอยู่มันไม่ได้อยู่ในเวอร์ชั่นที่เราจะต้องเลือกอะไรแบบนั้นค่ะอ,อืม ก่อนจะไปถามว่าจะช่วยลูกกับสามีคําถามคือมึงจะหาสามีจากไหนก่อนดีกว่าไปก่อนที่จะตั้งคําถามว่ามึงจะช่วยใครมึงก็ตั้งคําถามก่อนว่ามึงจะหาผัวจากไหนก่อนจนถึงขั้นมึงจะไปม,มีลูกมีอะไรอะระหว่างระหว่างจะช่วยสามีกับช่วยลูกจะหาสามีจากไหนก่อนดีกว่ามึงค่อยๆค,คิดเป็นช็อตชอตไปก่อนเอาช็อตหาผัวให้รอดก่อน เออจบเออนะระหว่างสามีกับลูกจะหาสามีที่ไหนก่อนอย่างนี้ดีกว่าเออจบ <c oughs> นะบางทีก็ดูบางทีก็ดูเขาดูซีรีส์กันเกินไปนะชีวิตนะเขาด่ามากเลยนะแบบมีคนออกมาด่าผู้หญิงว่าเออทำไมไม่เล่จะช่วยลูกล่ะ <c oughs> ทำไมถึงเป็นคนอย่างนี้อย่างนี้โอ้โหโคตรด่ามากมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่ามันเป็นเคสที่เกิดขึ้นจริงหรือยัง เออถึงขั้นออกวาดาว่าเอาเป็นเอาตายอ่ะคุณจะไปด่าเขาทําไมแล้วเขาให้เหตุผลไหมว่าทําไมถึงช่วยสามีแล้วก็มีเหตุผลของเขาอยู่ว่าเขาบอกว่าสามีอี่เป็นคู่ชีวิตที่ต้องอยู่ด้วยกัน,นตลอดชีวิตอ,อะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกเพื่อเกิดมาว่าอาจจะทําลูกหมายได้อะไรนั้นแหละในความคิดทั่วคนทั่วไปที่เขาไปคิดอะ่ะไม่จริง,รงหรอกค่ะในสัญชาตญาณจริงๆถ้ามันอยู่ในเคสแบบนั้นนะ่ะคนเป็นแม่เก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์มันช่วยลูก ถ้ามันอยู่ในเหตุการณ์จริงแบบนั้นน่ะทั้งผัวทั้งเมียมันจะต้องช่วยลูกถึงผัวมันไหว้นาไม่เป็นมันก็ต้องหาวิธียังไงตะเกียรตะกายดันลูกมันขึ้นแม่ด้วยสัญชาตญาณของความเป็นแม่มันต้องช่วยลูกแสดงว่าอีคนที่ตอบนี่ยังไม่เคยมีลูกค่ะมึงก็เลยมโนเพ้อเจอมึงยังไม่เคยเป็นแม่คนค่ะมึงก็ตอบแบบที่ไม่เป็นแม่คนเพราะว่ามันยกเคสตะตัดดีจากสิ่งที่มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงยี่ดอกไม่มีลูกยังยัง กูมั่นใจเลยอีคนที่ตอบเนี่ยยังไม่มีลูกเลยถ้ามึงลองมีลูกจริงมึงต้องช่วยลูกค่ะสัญชาตตายานของความเป็นแม่ยังไงมันต้องช่วยลูกเพราะมันจะมองว่าผัวยังไงก็ต้องเอาตัวรอดได้แต่ลูกคือเอาตัวรอดไม่ได้แน่นอนเอาตัวรอดไม่ได้เลยเข้าใจเปล่าคือเด็กกาถ้ามันจมน้ําอ่ะยังไงมันก็เอาตัวรอดไม่ได้ถ้ามันเอาตัวรอดได้จะไม่ต้องมีคําถามแบบนี้หรอกมันต้องช่วยลูกโดยสัญชาตตาณนน่ะ ลูกมันคือเลือดในไส้ค่ะสามีเลิกกันเป็นคนอื่นแต่ความเป็นแม่ลูกมันเป็นจนตายอีคนตอบยังไม่มีลูกไม่รู้ว่าแต่ถ้าเป็นปกติทั่วไปอะ่ะโดย common sense นะไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีไม่รู้ว่าแต่ตอบโดยความรู้สึกอะ่ะทั่วไปทั่วไปว่ามันก็ต้องช่วยลูก พันธุชาตยานของความเป็นแม่อะฮึอะตอบปุ๊บเดี๋ยวทัวลงกูอีกทีนี้ทัวทัวไม่ลงเจคนนั้นละทัวลงกูแล้วทีนี้ทีนี้ร้องไห้เลยอะไรกันเออแล้วไปถามทำไมมันมีเคสอันนี้เกิดขึ้นเหรอหรือว่ายังไงมันเป็นแค่แบบคำถามอะถ้าสามีกตบลูกจมน้ำพร้อมกันแล้วคุณจะช่วยได้หนึ่งคนคุณจะเลือกใครอะไรอมันเป็นเหมือนคำถามแบบ มีคำถามกิจวิทยาจะแบบเป็นคำถามที่ถามมาเพื่อให้คนตอบดูเฮี้ยเป็นคำถามที่ถามมาเพื่อให้คนตอบดูเฮี้ยค่ะจบถามเพื่อเลือกใครมึงก็โดนดาเลือกใครมึงก็โดนดาถามเพื่อมึงตอบอะไรมึงก็ดูเป็นคนเฮี้ยคะ่ะ ตาเป็นดิฉันบอกไม่เลือกทั้งไม่ช่วยใครสักคนนะช่วยไม่ได้ตัวเองว่ายน้ำไม่เป็นค่ะว่ายน้ำไม่เป็นก็ช่วยไม่ได้ก็จบมึงช่วยช่วยไม่ได้ค่ะเพราะดิฉันก็ว่ายน้ำไม่เป็นสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมค่ะได้ไปช่วยอะไรว่ายน้ำไม่เป็นค่ะไม่ช่วยใครไม่ได้ค่ะดิฉันดิฉันก็จะตอบว่า ถ้าพูดถึงเรื่องความรักนะคะระหว่างสามีกับลูกดิฉันก็รักทั้งคู่พอๆกันเลยค่ะคนนึงเป็นผัวดิฉันคนนึงเป็นลูกดิฉันดิฉันรักหมดแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆดิฉันคงช่วยใครไม่ได้เลยเพราะดิฉันไ่ว้น้ำไม่เป็นค่ะดิฉันก็คงต้องทําใจละคะ่ะเตรียมจัดงานศพค่ะศพคู่เตรียมลงลงคู่เพราะไว้น้ไม่เป็นมีคนสรุปง่ายว่ามันเป็นคําถามทีท่ผัวเขาถามเมียเขาก่อนคบกัน <S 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 จอบอืมว่ายน้ำไม่เป็นค่ะอยากลงไปก็ตายคู่สล่มว่ายน้ำไม่เป็นค่ะช่วยใครไม่ได้เลยที่ฉันว่ายน้ำไม่เป็นค่ะเออก็ว่ายน้ำไม่เปน็นจะไปช่วยใครอะ่กะก็ว่ายน้ำไม่เป็นช่วยใครไม่ได้หรอคะ่ะเพราะว่ายน้ำไม่เป็นจอบอืม แต่ถ้าดิฉันเลือกได้ดิฉันจะไม่เลือกมีสามีที่จะพาให้ลูกดิฉันไปอยู่ในสภาวะเหตุการณ์แบบนั้นแน่นอนแต่ถ้าดิฉันเลือกได้ดิฉันจะต้องเลือกสามีที่มันจะไม่พาลูกดิฉันไปอยู่ในสภาวะแบบนั้นแน่นอนพาลูกลงไปอยู่ในน้ําทําไมก่อนคําถามคือมึงพาลูกมึงไปอยู่ในน้ําทําไมมึงพาลูกไปอยู่ในน้ําทําไม คำออถามเออนะ่ะมึงพาลูกมึงไปเล่นอยู่ในน้ำทำไมฮะเออนะคะอืมจ่าจะเป็นคำถามเพื่อทดสอบเรื่องความรักเรื่องอะไรย่ะไม่ต้องถามเลยไม่ต้องถามเลยเพราะว่าบางอย่างสถานการณ์บางอย่างที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าบางทีมันก็ทำตามสัญชาตญาณ คนเรามันไมไ่บางเหตุการณ์บางสถานการณ์คนมันไม่ได้ทำโดยความโดยเหตุผลนะโดยความช่างใจบางเหตุการณ์เกิดขึ้นเฉพาะหน้าคนมันทำอาจจะทำตามสัญชาตญาณและการทำตามสัญชาตญาณในบางเคสที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่มันไม่ได้มีเวลาให้คนมามัวคิดว่ากูต้องช่วยใครคนใดคนหนึ่งวะช่วยใครถูกผิดมากกว่ากันวะมันไม่มีเวลาค่ะและอีกคนที่ยืนดูมึงก็ไม่ควรตัดสินไม่ว่าเขาจะช่วยใครขึ้นมาคนใดคนหนึ่ง ไม่ว่ามันจะช่วยผัวมันหรือไม่ว่ามันจะช่วยลูกมันมึงไม่ควรไปตัดสินเขาเพราะว่ามึงไม่ได้เป็นคนที่กระโดดลงไปและมึงก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นอะถ้าพูดแบบซีเรียสอันนี้พูดแบบซีเรียสนะกุถามนี่ถ้ามึงไปอยู่ในเหตุการณ์ที่มึงไม่ได้คิดมาก่อนว่าผัวกับลูกมึงจะจมน้ำมึงจะมีเวลามานั่งคิดไหมออขอคิดดูก่อนนะเธอพยายามลอยคอไว้หนูตะกีหนูหนว่ายน้ําก่อนลูกอย่าเพิ่งจมนะลูกอย่าเพิ่งเดี๋ยวขออนุญาตคิดก่อนคิดโดยหลักก่อน เอ๊ะ e, ช่วยใครดีวะช่วยช่วยผัวขึ้นมาจะช่วยลูกเอ๊ะรักผัวมากฝะเอ๊ะหรือมึงมีเวลาเหรอคำถามถ้ามึงอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้มึงมีเวลาไหมมึงมีเวลามานั่งอย่างนี้ไหมเอาเดี๋ยวเอาไว้น้ำมาไหว้ไว้ก่อนไหวยไว้ก่อนไหวยไว้ก่อนไหวยไว้ก่อนเ๋ยวเพิ่งจมไ่ว้ไว้ก่อนเดี๋ยวนึกก่อนไหว่ไยว้ไว้ไว้ก่อนเดี๋ยวนึกก่อนตอนไม่มีเวลาบางทีใครอยู่ใกล้สุดต้องช่วยคนนั้นบางทีมันอยากช่วยคู w ai w ai w so. ่ ว่าไม่อยากจะพูดเดี๋ยวจะร้องไห้เพราะว่าเคยอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ดิฉันเคยอยู่ในเหตุการณ์ที่ช่วยหลานจมน้ํานะทุกคนดิฉันเคยอยู่ในเหตุการณ์ที่ช่วยหลานจมน้ําและดิฉันช่วยได้คนเดียวอันนี้พูดซีเรียสเลยนะหลานดิฉันตายต่อหน้าต่อตาดิฉันเลยนะตอนนั้นน่ะสัญชาตญาณคือช่วยใครได้ก่อนมันต้องช่วย ช่วยใครได้ก่อนมันต้องช่วยใครอยู่ใกล้มันต้องช่วยมันต้องดึงมันต้องอะไรมันอาจจะมันอาจจะคิดแค่นั้นมันอาจจะคิดแค่นั้นมันอาจจะคิดแค่นั้นมันทําตามสัญชาตญาณมันทำสัตามสัญชาตญาณเลยบางทีมันอาจจะอยากช่วยสองคนเลยอยากช่วยทั้งผัวอยากช่วยทั้งลูกแต่สมมติว่าสมมติผัวอยู่ใกล้กว่ายึงผัวมาหันไปอีกทีลูกจมไปแล้วอยากช่วยคู่ไหมอยากช่วยคู่เลยไม่ได้อยากเลือก เพราะเวลาที่มันไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นน่ะมันไม่ได้มีเวลามาเลือกล็อกว่ามึงอยากช่วยใครมึงรักใครมากกว่ากันมันไม่มีหรอกใครอยู่ใกล้มึงคือมึงช่วยคนนั้นแน่นอนมึงทําอะไรได้มึงทําทันทีใช่พี่บุมตอนเป็นพระตอนเป็นพระตอนเป็นพระใครอยู่ใกล้มันต้องช่วยคนนั้น ตามสัญชาตญาณมันคว้าอะไรได้มันต้องคว้ามาก่อนอืมอ่ะแล้วเมื่อกี้บอกอย่าเศร้านะัวตปคกูเศร้าเองบอกคนอื่นว่าอย่าเศร้าสรุปกุเศร้าเองเออเข้าใจไหมอ่ะเข้าใจไหมเออเข้าใจแล้วก็จบเข้าใจแล้วก็จบจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันบางอย่างอ่ะแล้วเราเราไม่ถ้าแบบเออถ้าแบบเป็นแค่ตั้งคําถามเพื่อเพื่อ อะไรอ่ะเพื่อจะฟังคำตอบหรือเพื่อจ,จิตวิญาหรืออะไรก็แต่แต่อย่าไปตัดจัดอย่าไปตัดสินเพราะถ้าเราไม่ใช่เป็นคนที่อยู่ใน่วงภาวะแบบนั้นน่ะเราไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในห่วงสภาวะแบบนั้นน่ะไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์จริงเหตุการณ์จริงอ่ะเราไม่รู้หรอกว่าอะไรมันคือสิ่งที่ดีที่สุดณนะช่วงวินาทีนั้นที่ควรทําสมมติอตอบอย่างเจ๊ค,คนนั้นว่าช่วยผัว สมมติว่าช่วยผัวถ้าว่าเป็นเหตุการณ์จริงที่เจ๊คนนั้นช่วยผัวและปล่อยให้ลูกตายไปคนด่าอีนี่เราโอโหด่าเจา๊คนนั้นโอ้ยมึงทําไมมึงช่วยผัวมึงไม่ช่วยลูกแต่ในเหตุการณ์เป็นจริงคืออีเจ๊นี้ตั้งใจจะช่วยสองคนเลยแต่บังเอิญว่าผัวดันอยู่ใกล้และเจ๊ก็คิดว่าเอาผัวขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวช่วยลูกต่อรีบเอาผัวขึ้นมาก่อนลูกจมน้นแต่อยู่ไกลตัวเองว่ายน้ำไม่เป็นช่วยไม่ได้แต่ผัวอยู่ใกล้สามารถคว้าได้อะไรได้หรืออะไรได้ แต่คนที่ไม่ได้อยู่เหตุการณ์ไม่เข้าใจว่าอะไรมันเกิดขึ้นนะช่วงเวลานั้นและอะไรคือสิ่งที่ควรทําอย่างเร็วที่สุดด่วนที่สุดทุกคนก็ประนามกลดายอีเจคคนนี้ว่าช่วยผัวแต่ปล่อยให้ลูกตายจริงๆเขาไม่ได้อยากเลือกผัวเขาอยากช่วยทั้งคู่เลยแต่สถานการณ์มันบังคับให้มันมีเวลาให้ช่วยได้แค่คนเดียว เขาก็ทําสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เขาทําได้ณนะช่วงเวลานั้นโดยที่เขาไม่ได้มานั่งคิดหรือจะต้องมาตอบคําถามของสังคมว่าทาไมช่วยผัวไม่ช่วยลูกทาไมช่วยลูกไม่ช่วยผัวมันไม่ได้บางเหตุการณ์บางสถานการณ์มันไม่ได้มีเวลามันไม่ได้มีเวลามันไม่ได้มีตัวเลือกให้เลือกขนาดนั้นเข้าใจเปล่าแค่นั้นเลยจบอ่ะเออจบต่อไปเก๋ ต่อไปแบบเก๋ๆอืมนั่นแหละเออเราอย่ายัดเยียดความคิดเราให้คนอื่น <laughs> หูกระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้านเออปาจบจบที่คำว่าหูกระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้าน